นี้แอดมินจะมาอัปเดตคิวงานของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันค่ะ เรียกได้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลูกทุ่งคนนี้ นับตั้งแต่คว้าแชมป์นะคะ 68 สมัย ดีกรีรายการเพลงดังอย่างรายการดวลเพลงชิงทุน
Wow.
น้องเองนะคะก็ได้รับเสียงชื่นชมจาก FC แฟนคลับ และน้องก็มีฐาน FC แฟนคลับมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ พร้อมที่จะสนับสนุนเด็กคนนี้ และก่อนหน้านี้ทุกคนคะน้องเองก็ไม่สบายเนาะมีอาการไข้เล็กน้อยนะคะ รู้สึกว่าเสียงไม่มีแล้วก็ไม่ค่อยมีแรง แต่ตอนนี้ทุกคนคะอัปเดตล่าสุด น้องต้นข้าวสุปรียาหายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินหน้ามอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่อย่างแน่นอนค่ะ และผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนก็เอ็นดูเด็กคนนี้ค่ะ ป้อนงานให้น้องแบบว่าคิวแน่นคิวเต็มตลอดเลยค่ะทุกคนคะอ่ะวันนี้ค่ะทุกคนคะเรามาอัปเดตคิวงาน น้องต้นข้าวสุปรียาให้ทุกคนฟังกัน ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหนเมื่อไหร่ เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ plan ว่าตัวเองว่างหรือว่าสะดวกตรงกันไหม จะได้ไปให้กำลังใจน้องถึงหน้าเวทีกันเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะวันที่ 12 สิงหา อัปเดตคิวงานน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ วันแม่บอกรักแม่นะคะ ในคาเฟ่สวยรื่นรม บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็มีแอดร้านแคร์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ คือวันนี้
ให้ทริปของคุณเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ ค้นพบความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดของการเดินทางและเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลา
12 สิงหาคม 2568 ค่ะทุกคนคะน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ จะไปมอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ร้านลานแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่หรือว่าพี่ๆแฟนเพลงนะคะ จับจองโต๊ะ พาคุณแม่มาบอกรักมาเป็นกำลังใจให้หนูกันได้นะคะแฮชแท็กแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนู ใครอยู่ใกล้จังหวัดสระบุรีค่ะทุกคนค่ะจูงมือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปจองโต๊ะร้านลานแคนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ วันนี้น้องจะไปมอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ลูกๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ นี่แหละค่ะบอกเลยนะว่าต้นข้าวสุปรียาคือสัญลักษณ์ของเด็กกตัญญูของลูกที่กตัญญูกตะเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะ และหลายคนจะทราบกันดีเนาะว่าต้นข้าวสุปรียาเนี่ยค่ะ น้องเนี่ยอยู่กับคุณย่าลำพังแค่2คน ซึ่งคุณย่าเองเนี่ยเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ อบรมสั่งสอนน้องต้นข้าว เลี้ยงดูน้องต้นข้าวจนเติบใหญ่ และทำให้น้องต้นข้าวนะคะ มีความสามารถในเรื่องการร้องเพลง น้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ก็ไม่เคยลืมพระคุณ คุณย่าเลยแม้แต่วันเดียว ยิ่งน้องโตพอที่จะมี แรงหรือว่ามีความสามารถใดๆที่จะช่วยให้คุณย่านะคะแบ่งเบาภาระคุณย่าได้น้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณย่ามาโดยตลอดค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนคะน้องต้นข้าวสุปรียาตอนนี้พอโด่งดังมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยน้องก็ยิ่งแสดงความรักหรือว่าความกตัญญูที่มีต่อคุณย่าและหลายคนจะเห็นทุกครั้งเลยค่ะว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเวลาพูดถึงคุณย่าเนี่ยแววตาน้องเนี่ยดูมีความสุขมากๆเลยและน้องก็เคยก้มลงกราบคุณย่ากลางเวทีขอบคุณคุณย่าที่ดูแลเลี้ยงดูหนูจนเติบใหญ่โอ้โหทำให้ชาวเน็ตหรือว่าหลายๆคนค่ะน้ำตาแตกกับซีนนี้เลยทีเดียวเนี่ยล่ะค่ะต้นข้าวสุปรียาสัญลักษณ์ของเด็กกตัญญูเพราะฉะนั้นวันแม่ปีนี้นะคะบอกเลยนะคะใครที่มีความรักต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากจะให้น้องต้นข้าวนะคะมาร้องเพลงกล่อมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าร้องเพลงมอบความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมนะคะไปให้กำลังใจน้องเยอะๆนะคะที่ร้านลานแคนะคะอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีย้ำอีกครั้งอ่ะต่อมาค่ะทุกคนค่ะ วันที่ 13 วันต่อมาค่ะทุกคนค่ะน้องก็มีคิวงานนะน้องได้อัปเดตบนเพจส่วนตัวน้องนะคะต้นข้าวสุปรียาบอกว่า พ่อพ่อแม่แม่จ๋าแฮชแท็กขอฟังเสียงแฟนเพลงที่มาอวยพรวันเกิดหนูหน่อยจ้ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ FC ที่รักของหนูทุกท่านพรุ่งนี้วันที่ 13 สิงหาคมเนาะ 2568 พบกับหนูได้ที่แอดลานชมวิวทิวทัศน์หลังสวนรุกขชาติเฉลิมพระเกียรติร.9 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเวลานะคะตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปหนูมีอาหารเล็กๆน้อยๆไว้รับรองแฟนเพลงด้วยค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาช้าอาจจะอดได้นะจ๊ะแฮชแท็กมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของหนูกันเยอะๆนะคะแฮชแท็กแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนู ทุกคนวันที่ 13 นะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องต้นข้าวสุปรียาน้องเองก็อยากจะใช้วันนี้นะคะเป็นวันตอบแทนความรักที่ทุกๆคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆที่รักน้องเนี่ยคอยสนับสนุนน้องนะคะน้องก็อยากจะมามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้คือวันที่ 13 สิงหาคมพบกับน้องได้นะคะที่ลานชมวิวทิวทัศน์หลังสวนลุกขชาติเฉลิมพระเกียรติร.9 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของน้องเองนะคะทุกคนเวลาเนาะก็ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปพ่อพ่อแม่แม่คนไหนสะดวกไปให้กำลังใจไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องก็ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆได้นะคะอย่างที่ว่าค่ะทุกคนค่ะ FC แฟนคลับหลายๆคนเนาะก็อยากจะไปร่วมอวยพรวันเกิดน้องต้นข้าวและแอดมินได้ข่าวมาว่านะคะมี FC เนี่ยเตรียมมอบเค้กก้อนโตซึ่งเป็นเค้กเงินแสนไปมอบให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาในวันเกิดด้วยนะคะทุกคนค่ะซึ่งเค้กก้อนนี้นะก็เป็นก้อนโตมากๆเลยนะ มีความสูงนะคะถึง 12 ชั้นเลยทีเดียวถ้าจำไม่ผิด แล้วก็สูงประมาณ 6 เมตร ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห FC รักแล้วก็แบบ เปย์เต็มที่จริงๆสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาคนนี้ เรียกได้ว่าคือยิ่งนับวันน้องยิ่งได้รับความรักจาก FC แฟนคลับพ่อแม่แม่มากขึ้น และจำนวน FC แฟนคลับของน้องก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ด้วยอย่างที่ว่าเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่ารักน้องชอบน้องพร้อมที่จะ support น้องก็เป็นเพราะว่า คือพอได้ฟังน้องร้องเพลงแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขในการฟังเพลงเป็นอย่างมาก นอกจากมีความสุขในการฟังเพลงแล้วยังทำให้เรารู้สึกว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะ เมื่อน้องต้นข้าวสุปรียาหยิบเพลงไหนเพลงไหนมาร้อง เพลงนั้นก็มีเสน่ห์มากขึ้นทุกครั้งที่ได้ฟัง เนี่ยแหละค่ะต้นข้าวสุปรียาทำให้เรารักแล้วก็เอ็นดูเด็กคนนี้ อีกอย่างอย่างที่เราพูดกันเสมอว่าความน่ารักความเป็นกันเองของน้องต้นข้าวกับ FC แฟนคลับนะคะทำให้ FC แฟนคลับยิ่งรักในเด็กคนนี้มากขึ้น ยังไม่พอนะคะทุกคนค่ะน้องยังเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กที่รู้จักทำมาหากิน เป็นเด็กที่รู้จักแบ่งเบาภาระผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีพระคุณอย่างคุณย่า โอ้โห เรียกได้ว่าเด็กคนนี้เป็นต้นแบบของเด็กเยาวชนในปัจจุบันจริงๆค่ะใดๆแล้วทุกคนค่ะสำหรับแอดมินก็ขอให้น้องนะคะ ในวันเกิดปีนี้มีความสุขสมหวังทุกสิ่งที่น้องคิดเอาไว้น้องอยากเป็นอะไรอยากได้อะไรก็ขอให้น้องสมปรารถนา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมไปถึงคุณย่าด้วยนะคะ ขอให้คุณย่าเนี่ยนะคะ เป็นที่รักของน้องต้นข้าวแบบนี้อยู่กับน้องต้นข้าวไปนานๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ไปนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Happy Birthday วันเกิดด้วยยอเขาเรียกว่าอะไรคะ ล่วงหน้าใช่ไหมคะ ล่วงหน้าเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่สวยกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ ได้ค่ะ ถ่ายรูป คุณแม่สวยกันทุกคนเลยนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะ หนูไม่ได้ยิน คุณแม่สวย หมายถึงว่าคุณแม่สวย อ๋อ สวย สวยเป็นพิเศษเลยในงานเนี้ยค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ เพราะว่าเป็นคนเมืองกาญก็เลยสวยนะคะ มีใครเป็นคนเมืองกาญบ้างคะ ในนี้ยกมือหน่อย อ้าว ไม่มีเลยเหรอคะ อ๋อมีหนึ่งคนท้วนเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรกันดีนะคะ ก็เขินๆ ที่นี่เขาเรียกอำเภออะไรนะคะหนองแค หนองแค ใกล้ๆกับกรุงเทพนี้เองนะคะ แม่คุณครูหนูนั่งมาในรถตู้ คุณครูเล่าให้ฟังว่า ครูเขาเคยอยู่ที่หนองแคเนี่ย3 ปี ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของครูเขาก็ไม่รู้นะคะแถวๆนี้หรือเปล่า แต่ว่า เวลาคุณครูบอกว่าพอมาที่หนองแคได้มาทำการแสดงก็รู้สึกดี เลยอยากให้พวกเรามาออกงานที่หนองแคสักครั้งหนึ่งคุณครูก็เคยอยู่ที่นี่มาตั้ง3 ปีนะคะ หนูก็นั่งฟูครูเขาพูดอะไรของเขาไปเรื่อยก็ไม่รู้ค่ะฟังบ้างหนูก็หลับบ้างเขาก็พูดค่อนข้างเยอะเล็กน้อย หนูก็ต้องแกล้งฟังไปบ้างหลับบ้างนะคะเพราะว่าเขาพูดเยอะ วันนี้พ่อพ่อแม่แม่ใครมาเป็นครอบครัวบ้างไหนยกมือให้หนูดูหน่อย โอ้โหมาเป็นครอบครัวเลยพาคุณแม่คุณพ่อมาทานข้าว แล้วก็มาฟังเพลงด้วยอาหารอร่อยไหมคะ เค็มมาก อ๋ออร่อยมาก ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็มไม่มีไม่มีอร่อยอร่อย อร่อยเพราะว่าพี่โยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องแอบมาทานคนเดียวหนูจะปลอมตัวมาแต่ว่าคงไม่มีใครจำหนูได้อยู่แล้วได้ไหมคะพี่โย พี่โยได้ใช่ไหมคะ ได้เดี๋ยวหนูแอบมาทานนะคะพี่โยแบบเงียบๆแต่ว่าต้องฟรีนะคะ ไม่ต้องแอบมามาได้เลยขอบคุณนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะพี่โยบอกว่าเราก็จะจัดอยู่สม่ำเสมอ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆของทางร้านนะคะขอเสียงปรบมือให้เจ้าของร้านหน่อยจ้า